เคล็ดลับเปิดร้านน้ำชงขายดีวันละ500 แก้ว ถ้าใครไม่ได้ดูคลิปนี้ถือว่าพลาด สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่ติ๊กนะคะ พี่เป็นเจ้าของร้านกาแฟลุงเบิ้มนะคะ ขายมานานกว่า 17 ปีค่ะ ที่พี่มาเปิดร้านน้ำชง ก็คือมันเป็นการลงทุนน้อยขายง่ายกำไรดี เมนูที่กำลังฮิตอยู่ตอนนี้คือเป็นเมนูเอสเปรสโซ่เย็นนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เขากำลังฮิตกาแฟเข้มๆกันค่ะ เคล็ดลับของพี่ก็คือพี่เข้าใจลูกค้าที่ต้องการกาแฟคั่วเข้มที่กำลังเป็นที่นิยมอยู่ตอนนี้ แต่ส่วนใหญ่กาแฟคั่วเข้มก็จะอยู่ที่คาเฟ่ราคามันก็จะค่อนข้างสูง แต่ตอนนี้มี NESCAFÉ Barista ที่ใช้กาแฟคั่วเข้มทำให้ชงเอสเปรสโซ่เย็นได้รสชาติที่เข้มข้นหอมถูกใจคอกาแฟค่ะ ซึ่งพี่ก็จะไม่ลังเลที่จะเลือกใช้ในร้านพี่อร่อยเทียบเท่ากับคาเฟ่ราคาก็จับต้องได้ค่ะ อันนี้พี่ไม่ได้พูดนะคะ ลูกค้าพี่เป็นคนพูดนะคะ บางทีอ่ะพี่ลืมตุนของเอาไว้ พี่ลองใช้ตัวอื่นมาชงลูกค้าบอกว่ารสชาติไม่เข้มข้นเหมือนเดิมเลย จะบอกว่าเคล็ดลับมัดใจลูกค้าร้านพี่ก็คือ NESCAFÉ Barista นี่แหละค่ะ ถูกใจคนกินจนขายได้วันละ500 แก้วค่ะ ใครอยากเปิดร้านน้ำชง พี่แนะนำ NESCAFÉ Barista ได้เลยนะคะ หอมเข้มทำเอสเปรสโซ่เย็นและรับรองลูกค้าติดใจ เตรียมรับมือกับออเดอร์ลูกค้าได้เลยเชื่อพี่ เพราะของเราอร่อยจริงๆ ถ้าไม่ใช้ตัวนี้ถือว่าพลาด และที่สำคัญเซลล์เขาก็เข้ามาดูแลตกแต่งร้านพี่ให้โดดเด่น ดูดีกว่าร้านอื่นๆ พี่รู้สึกคิดถูกจริงๆ ที่พี่ได้เลือกมาเปิดร้านกับเนสกาแฟกำไรดี และเป็นอาชีพหลักของพี่จนถึงทุกวันนี้ค่ะ ราคาเริ่มต้นที่ 20 บาท 25 30 แล้วแต่ลูกค้าเลือกค่ะ โทรมาสั่งก่อนได้เลยค่ะ เบอร์โทร 095 นะคะ 710 7782 ค่ะ